ช่วงนี้ก็ได้เช่าเลสข้อมือหลวงพ่อเพี้ยนนะครับเข้ามากันหลายเส้นเลยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตว่ามีรุ่นอะไรกันบ้างนะครับเส้นแรกก็จะเป็นเลสชนะมารนะครับเนื้อเงิน2บาท นะครับ เส้นนี้ก็จะเป็นสภาพใช้งานบางๆนะครับสภาพน่ารักนะครับก็ราคาลดหลั่นลงมาจากป้ายแดงพอสมควรเลยนะครับมีทั้ง2บาทและ4บาทเลยนะครับรุ่นชนะมารก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะครับ ต่อมานะครับสำหรับของดีปีลึกนะครับไตรมาสปี49นะครับเส้นนี้ก็เป็น4บาทไม่ลงยานะครับแล้วก็จะมีเป็น มหาเศรษฐีนะครับปี2556นะครับ สำหรับไตรมาส49ก็มีอีก2เส้นนะครับสภาพใช้งานบางๆเหมือนกันเลยนะครับสามารถเลือกเลขได้เลยนะครับแล้วก็จะมีเลทยอดฮิตอีกหนึ่งรุ่นเลยก็คือเงินไหลมานะครับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นสุดท้ายเลยนะครับที่หลวงพ่อปลุกเสกอธิษฐานจิตไว้นะครับเป็นรุ่นหนึ่งที่ประสบการณ์เยอะน่าใช้นะครับ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบเลทข้อมือแบบนี้นะครับก็มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 2,000 กว่าบาทนะครับไปจนถึง 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบก็สามารถติดต่อผมเข้ามาได้ครับผม